โอ้ยเนมช็อตนี้มาอีกแล้วครับ เนมลอยมานี่ครับติดโอ้โหเนมใช่เหรอ คอสนี่ครับตีสกิดไม่ยังไม่ตุยคอส เนมโอ้ยสลับ คอสลอยมาโอ้ยติดคืนนี่คอส นี่ครับติดคืนครับโอ้โหติด
สเนมนะคะ ตี ปัง หลัง เอ้ย
กำลังใจให้นะครับ เสเนม ตี เสเนม วันนี้เสียงเหล็กดีครับเสเนม เนมนี่ครับตีติดทุกลูกเลยครับอากาศกำลังดีครับช่วงนี้ครับ เสือเนมวันนี้สลับ แต้มตีติดแทนนี่ครับน้องน้ำแต้ม ปื้มเต็มเหล็กนี่ครับติดครับโอ้ย4 แต้ม แข่งเราโยนแก่นฟาวครับเราสามารถไปจับวางได้เลยเนมตีเปลี่ยนครับ เนมตีออกสกิดออกทุกลูกเลยครับ นักกีฬา เสือเนมตีติดครับโอ้ยครับรถแห่มาแล้วครับ รถแห่ของโรงเรียนครับให้กำลังใจหน่อย ให้กำลังใจออก เล่น โอ้ยเนมลูกนี้ เนมนี่ครับตีออกโอ้ย ไม่รู้เหมือนกันครับครูนี่ลูกสุดท้าย ปึ๊บเรียบร้อยโอ้ยนี่ครับปื้มแกนแตก เนม นี่ครับเนมตีดีครับคุณโกโก้ครับ เนมยกมาใหม่โอ้เต็มเหล็กครับเนมมาแล้วครับน้องแอลสวัสดีครับน้องแอลเจอกันวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็เจอกันที่สัตหีบ ตีออกครับ <coughs> แม่นหรอก ตีติดครับ9แม่ถามว่าให้พ่อมารับไหม
อ๋อซ้อมเสร็จใช่ไหมคะ
เนี่ยถามตอนนี้ ทุ่มครึ่งมารับได้เลยครับ ตรงก็บางคนก็ไม่ตรงก็ได้ครับยืนขอให้ฐานมั่นคงนี่ครับ มั่นคงนี่ครับ9ตีลูกออกรอดูไลฟ์สดน้องการ์ตูนนะ ไม่งั้นก็ดูคลิปโอ้โหสวย โอ้โหนี่ครับเปล่าครับ พี่9ชูตติ้งแพ้ทีมอะไรนี่ครับ9ตีสวนครับ
สนามมันไหล
อืม โอ้นะครับสุกหน้าแข่ง นี่โหยตีติดด้วยครับ นั่นแหละโดนไว้ก่อน